ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันแห่งความ รักเป็นวันแห่งความสุขเป็นวันครอบครัว ที่อาเจกสิทธิ์ชัยสาธิตพร เรียกกันว่าอาเจกเซ้ง อาเจกเซ้งเป็นคนฉลาด เป็นคนสามารถสร้างตัวจากไม่มีอะไรเลย จากสร้างตัวจากเด็กส่งน้ำแข็ง สร้างตัวจากกุลี สร้างตัวจาก ทำงาน ทำร้านต่างๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นก็คือว่าเป็นนัก ที่สามารถค้าขายได้ดีที่สุด จนประสบความสำเร็จของชีวิตเป็นนักสู้ แล้วก็ประสบผลสำเร็จดังกล่าว อาเจกเซ้งมีภรรยานามว่าดวงพร ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเป็นคนตรงต่อเวลารักษาหน้าที่ทำดีตลอดชีวิตดังกล่าว ในวันนี้เป็นวันครอบครัว เป็นวันที่อาเจกพา ครอบครัว และหลายๆท่านหลายๆคนไปทานอาหาร ทานอะไรก็ได้ที่มันอร่อย ที่มันถูกปากและถูกใจ อาเจกเซ้งถือว่าเป็นคนที่มีบุญมาก ถามว่าเกิดจากอะไร ก็เกิดจากที่ท่าน ทำงานด้วยความตั้งใจ ใคร่ครวญพินิจพิจารณา และประสบความสำเร็จมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ขยันเป็นคนขยัน กินเกลือมากกว่ากินข้าว เดินถนนเดินสะพานมากกว่าเดินถนน ขยันซื่อสัตย์ แบกออกแบบชีวิตซื่อสัตย์ อากงบอกว่า พ่อแม่บอก จะเป็นยังไงก็ตามแต่ต้องซื่อสัตย์ อย่าลืมคุณคนดังกล่าว เป็นคนประหยัด สมัยก่อนประหยัดมากลำบากทุกข์ยากประหยัดเป็นที่สุด อดทนทันโตเศโธมนุษเสสุเป็นคนอดทนดังกล่าวปัจจุบันนี้มีลูกซึ่งตั้งใจส่งไปเรียนที่อังกฤษบ้างอเมริกาบ้างจบมาแล้วก็มาอยู่ประเทศไทยทำมาค้าขายดังกล่าวและประสบความสำเร็จวันนี้เป็นวันครอบครัวขอให้ครอบครัว ของอาเจก มีความสุขกายมีความสุขใจสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสมหวังดังคิดนะ